กูไม่เข้าใจเลยอะประเทศไทยอะออกจะใหญ่โตอยู่นะ บอกว่าตัวเองร่ำรวย ใหญ่ลำดับอาเซียน แต่ที่แท้ มันโคตรเหี้ยชิบหายเลย ทุกวันนะกูขอถามอะไรมึงหน่อยสิ มึงรบกับใคร มึงรบกับประชาชนว่าเรารบกับทหาร มึงดูสิสะพานนะมันไม่เกี่ยวอะไรด้วย มึงมาพังสะสะพานกูทำไมอะคาสิโนก็ตามวัดก็ตามโรงเรียนก็
ล่าสุดสาวเขมรเดือดหนัก ยอมรับแล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยกว่า แล้วไม่พอใจที่ทหารไทยนำ เอฟ สิบหก ไปโยนไข่ใส่สะพานลอยเขมร โอ้โห สาวลาวฟังแล้วรู้สึกภาคภูมิใจในทหารไทยมากเลย ที่บอกว่า คนไทยอวดว่าร่ำรวย สตินะเขมร สาวเขมร คนไทยไม่เคยโอ้อวดว่าคนไทยเป็นประเทศที่รวย คนไทยมีแต่พูดว่าประเทศกำลังพัฒนา คนไทยไม่เคยบอกว่าไทยรวยแล้ว แต่สาวเขมรยอมรับความจริงแล้วว่าไทยเป็นประเทศที่รวยกว่า และที่บอกว่า ไทยไปโยนไข่ใส่อ่ะ สตินะ ถ้าเขมรไม่ทำร้ายไทยก่อนอ่ะ คนไทยเขาไม่ทำหรอก คนไทยเนี่ยมีจรรยาบรรณมากพอที่จะไม่ทำร้ายใครก่อน ไปไปฟังคลิปพร้อมๆกัน พี่ พี เอฟ ซี
กูไม่เข้าใจเลยอะประเทศไทยอะออกจะใหญ่โตอยู่นะ บอกว่าตัวเองร่ำรวย ใหญ่ลำดับอาเซียน แต่ที่แท้ มันโคตรเหี้ยชิบหายเลย ทุกวันนะกูขอถามอะไรมึงหน่อยสิ มึงรบกับใคร มึงรบกับประชาชนว่าเรารบกับทหาร มึงดูสิสะพานนะมันไม่เกี่ยวอะไรด้วย มึงมาพังสะสะพานกูทำไมอะคาสิโนก็ตามวัดก็ตามโรงเรียนก็ตาม มันเกี่ยวอะไรกับมึงอะ บ้านประชาชนด้วย มันเกี่ยวอะไรกับพวกมึงอะ แล้วประชาชนที่ไม่มีทางสู้อะมึงไปพังบ้านเขาทำไมอะไปยิงเขาทำไม กูไม่เข้าใจมึงเลยอะมึงทะเลาะกับใคร นี่มันออกสันดานเลวสันดานชั่วของมึงออกมาแล้วนะ ประเทศไทยชิบหายพวกมึงอะ มึงลบก็ลบชายแดนสิ มึงมาพมาพังบ้านเขา มาปล้นบ้านเขา มาเปิดประตูบ้านเขา มันเกี่ยวอะไรด้วยไอ้สัตว์อีเลว อีชาติชั่วไอประเทศชิบหาย
โอ้โห
เดี๋ยวมึงจะชิบ
หล่าไทย แซ่งไทยสารพัด บอกว่าไทยเป็นประเทศที่รวยกว่า เป็นประเทศที่พัฒนากว่า แต่ทำไมต้องไปทำร้าย ประเทศที่ด้อยกว่าอย่างนั้นหรอ สาวเขมร คนไทยไม่เคยโอ้อวดว่าคนไทยรวยระดับอาเซียน และที่สำคัญคนไทยไม่เคยโอ้อวดว่าคนไทยเป็นประเทศที่รวย สาวลาวที่ไปเที่ยวไทยเคยแต่ได้ยินประเทศไทยบอกว่า ไทยกำลังพัฒนาไม่ใช่ประเทศที่รวย คนที่บอกว่าประเทศที่รวยคือสาวลาวที่ไปดูประเทศไทยแล้วประเทศไทยจะเดินและรวยจริงๆ แต่คนไทยบอกแค่ว่าไทยกำลังพัฒนาและจะพัฒนากว่าเดิม และที่สำคัญถามทำไมถามงูๆถามว่าทำไมคนไทยต้องยิงใส่โรงพยาบาล โอ้ไม่ใช่ คนไทยต้องยิงใส่โรงเรียน ทำไมต้องยิงใส่บ้านเรือนประชาชนเขมร ไปถามเขมรก่อนไหม ว่าทำไมต้องยิงใส่โรงพยาบาลไทย ที่ทหารไทยนำไข่ เอฟ สิบหก ไปดงใส่บ้านเรือนโรงเรียนวัดน่ะ สมควรแล้ว เพราะว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน และที่สำคัญสู้ไทยไม่ได้ อย่ามาโทษไทย ปากดีไล่ไม่นานล่าสุดฮุนเซนออกมายกธงขาวขอยอมแพ้พี
ฮุนเซนยกธงขาวขอยอมแพ้
เอฟซี
พยายามเจรจาลับขอให้หยุดศึกให้ไทยกลับมาเจรจา รายงานด่วนล่าสุดผลประชุมอาเซียนเขมรหน้าแหกหลังพยายามล็อบบี้ให้ไทย ได้โปรดหยุดยิงตอนหลังสี่ทุ่มวันนี้ โดยด้านชาติสมาชิกนั้นยังคงฟังไทย และชี้ว่าเขมรไม่ทำตามข้อตกลงเองตั้งแต่แรก โดยให้ไปคุย จี บี ซี กันเอง ทั้งสองฝ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณแรกของการสงบศึกรอบที่สอง ทีนี้ต้องดูกันต่อไปว่าทางกัมพูชานั้นจะสามารถทำได้ตามที่พูดหรือไม่ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
สู้ไทยไม่ได้ สุดท้ายต้องออกมาขอยอมแพ้เอง สู้ไทยไม่ได้ หันกลับหาว่าประเทศไทยเป็นโจร สาวเขมรปากเก่งไล่ไม่นาน สุดท้ายเวรกรรมตามทัน โอ้โห พี่ พี เอฟ ซี น้องเดียไม่อยากจะพูดไปรับชมพร้อมกัน
ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានសួរសុខទុក្ខនិងបារម្ភបងប្រុសនាងខ្ញុំឥឡូវបងប្រុសខ្ញុំហ្នឹងគាត់បាន មកដល់ពេទ្យ ហើយគាត់ ធូរ ជាងមុន
เสียใจที่พี่ชายตัวเอง จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
តិច ជាងហើយ បងប្អូន ញ៉ាំអីបានហើយពុកម៉ែបងប្អូនអឺសូមទោសរាល់ការឆ្លើយតប comment នោះបងប្អូនដែលខ្ញុំឆ្លើយអត់អស់ទេតែឥឡូវគាត់បានធូរស្រាលហើយបងប្អូនខ្ញុំបានមកផ្ទះពីរថ្ងៃហើយចាំមើលស្អែកខានស្អែកខ្ញុំឡើងទៅពេទ្យវិញអញ្ចឹងបើសិនសុខភាពគាត់មិនខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនតាមក្រោយអរគុណពុកម៉ែ។
ไหน ไหนจ่าบอยบอกว่าเก่งนะเก่งหนา ไหนบอกว่าอินฟูเขมรว่าเก่งนะเก่งหนาไง ทำไมวันนี้ต้องออกมายอมแพ้ ไหนบอกว่าถ้าไม่มีพ่อฮุนเซนนี่โอ้โห ประเทศไม่พัฒนาขนาดนี้และที่สำคัญทหารไทยทำอะไรเขมรไม่ได้ แต่ผลสุดท้ายยอมแพ้ไทย สู้ไทยไม่ได้ นี่ล่ะอย่ามาคิดอวดเก่งสู้ไทยไม่ได้และสาปแช่งประเทศไทย แช่งให้ไทยเป็นแบบนู้น แช่งให้ไทยเป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายโดนเข้าตัวเองหมดทุกอย่าง โอ้โห นี่แหละนะ เขาถึงเรียกว่า สู้ไม่ได้ เอาความปากความพูดมาพูดแทน และพร้อมกับบอกว่า ไทยเป็นประเทศที่รวย ประเทศมหาอำนาจและติดอันดับหนึ่งในอาเซียน ไทยน่ะติดอันดับหนึ่งมาตั้งนานแล้ว พูดถูกต้องนะ แต่ไม่ถูกก็คือ ที่หาว่าไทยไปรุกรามเขมรก่อนนี่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าประเทศไทยไม่เคยไปรุกรามใครก่อน และไทยไม่เคยไปทำร้ายใครก่อนแน่นอน ถ้าใครจะถ้าประเทศไทยจะทำร้ายเขมรก่อน ทำไมประเทศไทยถึงให้ที่ซุกหัวนอนเขมรให้เงินให้คำให้ที่ทำงานดีๆ เรียนแค่วันหนึ่งละสามชั่วโมง คนไทยยังรับเข้าทำงาน ควรสำนึกในบุญคุณของคนไทยซะบ้างนะเขมรอย่าเก่งแต่ปากดี ถ้าปากดีเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะโลนแบบนี้ไม่รู้ตัวอ่ะคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไล่หรือก็ฝากพี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย